แฟนธอมโดรนเกษตร เทรนนิ่ง ตรวจเช็คและซ่อมแบตมาตรฐาน DJI ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราพามาชมบรรยากาศการ training ซ่อมแบตเตอรี่โดรนเกษตร DJI นะคะ ก็จะมีรุ่นของ ที ยี่สิบ พี ที สี่สิบ และ ที ห้าสิบ ค่ะ ทาง DJI มา training ให้เราเหมือน train ตัวต่อตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าการซ่อมแบตของ DJI โดรนเกษตรได้รับมาตรฐานแน่นอนค่ะสำหรับอาการที่สามารถตรวจเช็คและรับซ่อมได้ อย่างเช่นเซลล์แบตไม่เท่ากันค่ะ หรือฝาครอบไม่สามารถกดปุ่มได้ปลดเปิดปิด power ไม่ได้ หรือแบตค้างนั่นเองค่ะ หลังซ่อมเสร็จนะคะ แบตเตอรี่ทุกก้อนจะได้รับการตรวจเช็คและอัปเดตเฟิร์มแวร์ค่ะ เพราะฉะนั้นนำกลับไปใช้ได้แน่นอน อย่าลืมตรวจเช็คอะไหล่กับเราและส่งมาซ่อมได้นะคะ อย่าลืมติดตามแฟนธอมโดรนเกษตร สวัสดีค่ะ